นี่นะครับ กี่โมงครับ กี่โมงเวลานี้กี่โมงอะตู่
อะไรอ่ะ ประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่งอะอาตู่หิวข้าวให้เอิร์ธไปซื้อข้าว
อืม นะครับผม
เพราะว่าเราเสียสละข้าวให้หมากินไปนะครับ
นะครับผม
เราไปซื้อข้าว
ข้าวมาให้หมากินไปหมดแล้วครับ
เราไปซื้อข้าวให้
อืม
ตอนนี้ก็ถึงละเซเว่นนะ โอ้ยคิ้วโล้นนะ ใช้ผมนะ ตอนมีข้าวไม่กินนะตอนมีข้าวบอกไม่กินนะฮะ ใช้ผมนะ เจ๊กบเจ๊กบ
ชุดนอน ชุดอะไรเนี่ยทำไมมันยังไม่นอนอีกอ่ะ
ไม่นอนเลยอาตู่ใช้มาซื้อข้าวเลย นะครับเราเลือกข้าวให้เด็ดๆเลย อ่า เอาที่มันเปิดฝาได้ดีกว่า นี่นะฮะข้าวกะเพรานะ เอานี่มาสัก กล่องหนึ่งเออ จัดให้แบบเด็ดๆเลย ผมเนี่ย การแกล้งนี่ยิ่งกว่าสารแหน่บอกให้ เจ๊ เวฟให้ผมหน่อยตอนนี้ แล้วก็เอากะเพราไก่นะกินนะสองกล่องของเขานะ อันนี้คือของจริงนะฮะอันนี้ไม่ได้แกล้งอันนี้คือของจริงซื้อไปให้เขา อันนี้เปิดฝาได้นะ แล้วนี่เวฟอีกสองกล่อง เวฟอะไรนี่เจ๊กบ ถ่ายว่านนะ การแกล้งผมมาเหรอ ไม่ได้อะไรมากครับ แกล้งคนตอนเวลาหิวเนี่ยมันแบบ สุดยอดนะ นี่นะเกลือท่านผู้ชม ใส่ไปให้เต็มนะฮะดอกนี้ เจ็บเจ็บแสบ อันนี้ด้วยนะ นี่นะครับ เราก็ได้ข้าวมาแล้วอันนี้คือข้าวของเขานะที่เราจะไปให้เขาเนี่ยซื้อไปให้แล้ว แต่นี่คือข้าวแกงนะข้าวแกง ไม่เท่าแกงนะข้าวแกงมาดูดูดู เราจะแกล้งอะไรดูดู กดดู นี่นะฮะ แตะช้อนนะ เพราะอันนี้เปิดได้อยู่แล้วสมมติมันใส่ไป เปิดนะฮะแต่เราเกลี่ยนะค่อยๆเกลี่ยนะ ค่อยๆเกลี่ยนะฮะ กลับไปส่วนกลับ นี่นะฮะ เราดูนะฮะ การใส่เกลือของเรานะฮะ เทลงไปอย่างนี้เลย เทลงไปเลย เทไปเลยนะ เทเกลือไปเลยนะฮะ นะมันก็เนียนอยู่นะผมว่านะ ก็เนียนอยู่นะ นี่นะครับเกลือนี้เราก็ เก็บไว้ไปใส่ที่บ้านนะฮะ โอเค เราไปดูกันที่บ้านนะฮะเป็นยังไง ชวนเธอมาแค่ยี่ไหม ถึงแล้วครับถึงบ้านแล้วฮะตอนนี้ อาโต้มีข้าวแค่กล่องเดียวนะ ข้าวอะไร <laughs> มีข้าวแค่กล่องเดียวอะ
มันก็รู้ว่ากูกินไม่อิ่ม
แค่สร้างสถานการณ์หน่อยดิ
แค่กูน่ะพอได้กับรอบแรกไม่ได้รอบนี้ไม่ได้แล้ว ไม่เอา
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบนึงอีกรอบนึงเผื่อได้
กูรู้ว่ากูกินไม่อิ่ม
หนึ่งสอง ยังเออมา
แค่นี้เหรอ
เออ นี่นะครับถึงแล้ว อาโต้นี่ ซื้อขนมกับข้าวมามีข้าวแค่กล่องเดียวนะ
มึงก็รู้ว่ากูกินไม่อิ่มกล่องเดียวอ่ะเออทำไมอ่ะกูสั่งสองกล่องแล้วมากล่องเดียวกูกินไม่อิ่มมากกูหิวมากเลยอ่ะ โหอะไรแล้วอย่างนี้กูจะกินยังไงอะเนี่ยฮะ
เอออันน่ะ
กล่องเดียวมันไม่อิ่มไม่เอา
หลานกตัญญู
กระดานดูยังไงกระดานดูเลยนะ
ซื้อมา เนี่ยเริ่มเรียนเริ่มรวนแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ยมันกินไม่ได้ กล่องเดียวแล้วผัดกะเพราอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันกินไม่อิ่ม
เดี๋ยวเอาช้อนมาให้
ดูกตัญญูมากซื้อขนมมาให้
อาตู้อาตู้อาตู้ อาตู้อาตู้พอมากินสักสองสามคำอืมอิ่มแล้วมุกเป็นมุกหน่อย
อันนี้กูต้องทำ
เฮ้ยเราจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วอะทำอะไรเราก็ต้องทำ นี่นะ
มาเอาช้อนมา
อาตู้อย่าเพิ่ง ให้ไฟก่อน เนี่ยเห็นไหมอาตู้ก็
กูบอกกินไม่อิ่มมันไม่อิ่มกล่องเดียวมันไม่อิ่มขนมก็แบบ
ก็กินเดี๋ยวก็กินเออก็ซื้อตั้งใจซื้อขนมมาให้ เราก็อยู่กันแค่สองสามสองคนแล้วป๊าก็กลับบ้านไปแล้ว
เนื้อมันไม่อิ่ม ไอ้เหี้ยดีนะกูไม่ใส่น้ำปลาต้นตีนนี้ไปด้วยเนี่ย เหี้ยอะไรอีกเนี่ยหืม หืม นี่กูแดกไม่ได้เลยนะเนี่ยเอาจริงๆกูหิวด้วยเนี่ย
ยิ่ง ยิ่งก็สารแหน่วะ
มันไม่ใช่ มันไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะกินได้ กิน
นี่แล้วไปไปซะนานเลยไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าแบบ ให้กูทำนู่นทำนี่ให้กูทำจังกูก็ทำจัง
อืม
ถุย อันนี้กูจะกินได้ยังไง
ฮะ
นี่คืออะไร
กินได้
ไม่กินแล้วโหเค็มขนาดนี้
เรา เราไม่ได้แบบ ใจดำขนาดนั้นที่ว่าจะแกล้งเราจะไม่มีสำรองมาให้ นี่
แล้วก็ไปซะนานเลยกูก็รอไปเถอะ ไอ้เหี้ยแม่งเกลือหรือน้ำปลาหรืออะไรวะเนี่ย
อ่ะ สองกล่อง
โอ้โหอันนี้ยอมลงทุนเลยเหรอ
สองกล่อง
ยอมลงทุนเพื่อที่ว่าจะได้แกล้งกูนี่ยอมลงทุนนี่เท่าไหร่เนี่ยฮะสี่สิบบาทเหรอ
ยี่ ยี่สิบเก้าบาทเอง
โอ้โห ก็โอเค สะใจแล้วแหละพอแล้ว
แล้วนี่ไม่กลัวสองกล่องนี้จะมีมั้งเหรอ
ไม่มีแล้วแหละเพราะมันยังไม่เปิดไงอืมพอไปนอน ไร้สาระมากเลย
เฮ้ยอันนี้ขนมเลยไม่เกี่ยว โอเค
โอ้
บ๊ายบายฮะ
อืมมันไม่ไหวว่ะ อันนี้ลงไอจีนะ
อันนี้ไอจีไม่ได้ลงเฟซอะไรมากมาย ไม่รู้แหละ ฝันดีนะคืนนี้